โอเคนะครับผม สักครู่เดี๋ยวขอถอดทีมก่อน ตัวแรกก็มาทดสอบอะไรนะ อ่านตัว Regent Cookie Black Pearl นะผม มาดูกัน ขนาดตอนเสีย5เลย ตอนเสีย5เลยนะ วันนี้เราจะไม่ได้เล่นเรื่องเรือ
จงสู่ทะเลสีดำ
คุณตีตัวเดียวนะตีตัวเดียวแต่ถ้าเกิดใช้สกิล
จงสู่ทะเลสีดำ
ว่าเราใช้สกิลดีกว่า เอ้ยแต่มันฮิวได้ด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่า damage เยอะอยู่นะ 20,000 20,000 อ่ะก็ตีได้ ถือว่าใช้ได้ถ้าเกิดแบ็คเพอร์ผ่านด่านนี้ไม่ได้คือแบบว่า
เมื่อไหร่จะได้ของเล่นชิ้นใหม่
อะไรนะ โอเคเราจะไปพื้นที่ถัดไปแต่ว่าเรายังไม่เล่นแบ็คเพอร์นะเดี๋ยวเราจะ เลือกอะไรนะ เป็นทีมแล้วก็เปลี่ยนเป็น ถอดแม่งให้หมดอ่ะ
ซัดสาดไปในครั้งเดียว ดังเกลียวคลื่น
สาดไปในครั้งเดียวดังเกลียวขึ้น นี่ผมแปลถูกหรือเปล่าเนี่ย เริ่มเลยครับเริ่มเลยเริ่มเลยไม่ต้องกังวลดูซิว่าตัวนี้จะชนะหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคด่านนี้
เฮ้ย เฮ้ย ทะเลกลืนกิน
เลกูนกิน 47,000นะ
ทะเลกลืนกิน
อันนี้คือแบบตัวเดียวนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาแบ็คเพอร์มาด้วย แล้วเล่นด่านไนแมร์ด้วยนะด่าน
ทะเลกลืนกิน
ด่านล่าสุดเลย ลองใช้ดูว่าจะผ่านไหม
ง่ายแค่นี้เอง
ขอออกก่อนนะครับ ตัวเดียวก็ไป เราเลือกด่านล่าสุดเลยดีไหมมันก็จะโหดร้ายเกินไปเนาะ เอาสักด่านนี้ก็แล้วกันนะไม่ได้โหดเกินไปเนาะใช่ไม่เลย เอาแบ็คพูมาท่องด้วยแล้วเดี๋ยวเอายูนิคอร์นมาด้วยเอาตัวใส่ซับมา
จะทำให้ดีที่สุด ห้ามทำลายความฝันของเราเคยเห็นไหมล่ะ คลื่นที่ใครก็ไม่อาจต้านทาน
ไม่เคยเห็นนะครับ
ฉันจะส่องทางให้ เดินตามมาดีๆนะ
ไปเลยครับลูกพี่ นี่แหละ <coughs> คุณต้องผ่านแล้ว 95,000 damage เลยนะเว้ย ที่ผมอุตส่าห์จัดเซตที่แบบว่าฮิวมาอย่างเดียวเลยแล้วก็ไอ้สองตัวนี้ก็ช่วยกัน ดูว่ามัน
แสงสว่างจงนำทาง
สองว่าฮิวอย่างเดียว
ขบวนพาเหรด
รู้สึกว่าจะผ่านด่านแล้วใช่ไหม คือผมอยากจะเห็นเอฟเฟกต์
แสงสว่างจงนำทาง
หัวลู
เริ่มขบวนพาเหรด
กลืนกิน
แสงสว่างจงนำทาง
ไหนดูสิ
วันนี้ก็มากินดื่มกันให้หนำใจ
ดูผลหน่อย เอาเจลลี่วูดมาใช้ด้วยเหรอ เจลลี่วูดกับน้องแกะนะครับผมคนใช้ส่วน damage ที่โหดที่สุดก็คือแบ็คเพลอนะครับผม100,000เลยแล้วก็ พ่อหนุ่มของเรานะ180,000คือถ้าเกิดเป็นความเสียหายที่ได้รับเดี๋ยวพ่อหนุ่มเยอะสุดแล้วก็แบ็คเพลอแล้วก็น้องแกะรองลงมาหลังแล้วก็ เอ็นวี่วูดของเราแล้วก็รองลงมาหลังของแกะนะแล้วก็ ตัวสุดท้ายที่ damage ได้รับน้อยสุดมั้งเอ๊ะแล้วก็แบล็คเพร์ลที่ได้รับ damage 1,000แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 1,600 โอเค ก็คือถ้าเกิดเป็นสายฮิวก็ น้องเราฮิวอย่างเดียวเลยฮิวเต็มเลยครับทุกคน การฟื้นฟูที่ได้แล้ว ก็ ทำไมตัวนั้นได้เยอะกว่าเยอะ เป็นว่าเราไม่รู้แล้ว โอเคเอาเป็นว่าสำหรับอันนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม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  โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะมาทดสอบให้แล้ว อยากเล่นต่อดีกว่า ขอนิดนึงแล้วกันขอนิดนึง คือคุณสามารถปิดคลิปได้แล้วนะขอเล่นสักด่านหนึ่งแล้วกัน ทั่วไปก็พอทั่วไปก็พอไม่ได้โหดมาก <coughs>
วิญญาณแห่งความพิทักษ์เริ่มขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล วิญญาณแห่งความพิทักษ์เริ่มขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้า อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
อันนี้เกมสายฟ้าเหรอ เอากูเสียเวลาฟรีสัตว์ ไปต่อเลยเราไม่สาระ ต้องไปเลยครับเดี๋ยวถ้าเกือบไม่ตก master เราคงจะ ปิวกลับมาก่อนอะ
เริ่มขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล เริ่มขบวนพาเหรด เป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล เริ่มขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล เริ่มขบวนพาเหรด เป็นหน้าที่ข้าการพิทักษ์พลังแห่งท้องทะเล เริ่มขบวนพาเหรด เป็นหน้าที่ข้าการพิทักษ์พลังแห่งท้องทะเล
เอ้ยเราเซ็ตจอให้เดี๋ยวก่อนนะ ไม่
ขอบคุณพวกเธอมากนะ
เมื่อกี้ผมพูดผิดครับเขาไม่ได้โดนเซ็ตหยอแต่เขาโดนฆ่าทิ้ง เวนไม่ได้ของดีๆเลยเหรอ ทะเลสายฟ้าฟาดโอเคนี้เล่นได้อยู่ <coughs> แต่ไม่เอาเหมือนรอบก่อนนะอย่างนั้นก็ขี้โกงเกิน เอาลืมใช้แดช
แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะ
โอ้อะไรวะไม่น่าเล่นเลยอย่างนี้ เวรกรรม นี่ฉันทำอะไรกับเวรกรรมไว้ 531อ่ะไม่
จะทำให้เสียใจไปชั่วชีวิต
<coughs> ลองอีกรอบหนึ่ง ดูไปแล้วกัน พระเจ้าเอ้ยชนะ yes
ยังไม่ทันเริ่มเลย จบแล้วเหรอ
ยังไม่ทันได้หนีเลยจบแล้วเหรอ นั่นแหละคือคำที่ผมอยากจะกดใส่มัน กู ดูบีจะไม่สุด ไปเลยครับผมไม่เกี่ยว ใครพูดนี้อีกแล้ว ไม่มีปัญหา
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ไอ้การ
ขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล
บอกไป
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล
ยังไม่ทันเริ่มเลย จบแล้วเหรอ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล วิญญาณแห่งการพิทักษ์ขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้า
ยังไม่ทันเริ่มเลย จบแล้วเหรอ
เออดีว่ะ มันเป็นการแอคอะแอคว่าเอ้ยทำไม มันจบเร็วจังวะอะไรมานั้นอะ เวน
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล วิญญาณแห่งการพิทักษ์ขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล
ไม่ได้เยอะ
เมื่อไหร่จะได้ของเล่นชิ้นใหม่
เมื่อไหร่จะได้ของเล่นชิ้นใหม่นะ มันคุณเหมือนเคยเจอละ แต่ก็แน่นอนครับอย่าเลือกมาสเตอร์ไม่งั้นเองจะโดนสจอ
เป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล เริ่มขบวนพาเหรด วิญญาณแห่งการพิทักษ์ เป็นหน้าที่ข้าพลังแห่งท้องทะเล
เริ่มขบวนพาเหรด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
สีดำ
เป็นหน้าที่ข้าแห่งท้องทะเล
เริ่มขบวนพาเหรด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ เป็นหน้าที่ข้าท้องทะเล
เริ่มขบวนพาเหรด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ พลังแห่งท้องทะเล
จงสู่ทะเลสี
เป็นหน้าที่
เริ่มขบวนพาเหรด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โอ้โหเรายิงเราแรงอยู่
พลังแห่งท้องทะเล
จงสู่ทะเลสี
เริ่มขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าแห่งการพิทักษ์ พลังแห่งท้องทะเล
จงสู่ทะเลสี
เริ่มขบวนพาเหรดเป็นหน้าที่ข้าแห่งการพิทักษ์
ผมมาเล่นเกมนี้แบบระยำ
พลังแห่งท้องทะเล
แบบระยำเล่นเลยใช่
ทะเลสีเริ่มขบวนพาเหรด
เป็นหน้าที่ข้าวิญญาณแห่งการพิทักษ์
ระยำเล่น
พลังแห่งท้องทะเล
จงสู่ทะเลสีดำ
ที่ขนาดธรรมดานะเนี่ย
เริ่มขบวนพาเหรด
เป็นหน้าที่ข้าวิญญาณแห่งการพิทักษ์
โอ้โห โอ้โห
พลังแห่งท้องทะเล
แข็งเลย
จงสู่ทะเลสีดำ
สักวันหนึ่ง สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นความทรงจำใช่ไหม
สักวันหนึ่งฉันจะเป็นตัวเซ็ตหยอไม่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 อย่าพูดอย่างนั้น โอเค ผู้ก่อ300ละ <laughs> แน่จริงก็เข้ามาเลยสิจะต่อยให้หนำใจเลยล้อเล่นล้อเล่น โอ้ย top ที่1เหรอ top 1% ตอนนี้อยู่ top 50% เวน top 4แล้วก็ top 5 top 6 top 7 top 8คุณจะตามไปถึงไหนวะนะ เดี๋ยวนะ top ที่1ก็คือ 265,000 แล้ว top 3ก็ 250,000 top 2ก็ 200,000 พวกเองไปหามาจากไหนวะ ไปหาคะแนนนั้นมาจากกะนะใด มาจากไหนกันแน่ แต่ยังไงเราก็ต้องมีเป้าหมายไว้ว่า 800,000 อยู่แล้ว ก็เพื่อเก็บ เพชรนะครับ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หายตัว